สวัสดีครับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ นะครับเนาะครับมื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์พาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งเอางัวหมอลำสงัดครับ นี่พี่น้อง ท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับประเภทเวทใหญ่ๆโตใหญ่ๆราคาน้อยๆครับนี่มาเบิ่งเอาของหมอลำสงัดนะครับเนาะครับ หมอลำสงัดครับพิกัดบ้านกกอกครับตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนี่ครับต่อจากนี้ไป ลางัวราคางัวสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ไปพบไปพ้อกับหมอลำเลยเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณอนันต์และกับพี่น้อง FC ของคุณอนันต์แล้วก็หมอลำสงัดนะครับมื้อนี้ นำงัวให้พี่น้องคือเก่าครับขอบคุณพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ อุดหนุนคอกหมอลำสงัดนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามที่เปิดเบิ่งเอาบ่เอากับบ่เป็นหยังขอให้ติดตามขอให้เปิดเบิ่งขันมักยังโทรมาหาผมนะครับมื้อนี้นำของถือมีคุณภาพนะครับราคาเกษตรกรอีหลีมื้อนี้ครับ
ครับผมครับหมอลำครับวันนี้มีจากตัวจากแม่ครับเหมือนปล่อยราคา
ประมาณ7 ตัว7 หรือ8 นะครับ7หรือ8นี่นะครับ
7 ตัว 7 ประมาณนี้เนาะ
แมนประมาณนี้ครับ
ครับพี่น้อง
มีทั้ง รับประกันท้องมีทั้งผ่านเดือนผ่านรอบครับ
มันจะมีอยู่2แบบด้วยพี่น้องเด้อ
แมนครับ
1รับประกันทอง2ทับไว้
ทับไว้แมนครับ
พี่น้องต้องฟังให้ ดีเลยครับเรื่องเทียว่าทับไว้ซื่อเด้อพี่เนาะ
ครับ
รับประกันทองเพิ่นก็สิรับเนาะ
ครับขาย
ครับวันนี้การรับประกันตำนอกตำนี้เด้ครับรับประกันแนวใดเนี่ย
รับประกันตำหนิระบบสากลพวกขาทกขาถอนดูคางระบบมดลูกภายในกับเดือนหนึ่งคือเก่า
1 เดือน
ถ้า แม่นครับเดือนหนึ่งครับ
ครับ
ครับเชฟให้คือเก่าถ้าว่าท้องไปบ่ท้องกลับไปเอาคือเก่าซ่าหรือเร็วนี่มันอยู่กับความพร้อมของเงินนำเพราะว่าเฮาทุนน้อยครับ
ครับผม ครับวันนี้จะพาไล่เบิ้งแต่ละตัวเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ
ครับ
เอาครับเห็นอยู่หน้าจอนี่ครับเบิ้งกันตัวนี้ตัวแรกหลุดเนาะ
ครับเอาตัวแรกครับ
ครับตัวแรกนี่ พี่น้องสีแดงๆนี่ราคาเปิดไปไลฟ์ไหนครับตัวแรกนี่
ราคาตัวแรกนี่เปิดไว้จะจ่อ49,000ครับ
49,000พี่น้องเอาครับ49,000งวดแดงๆครับตัวนี้ทองบ่ทองครับเนี่ย
ครับ ผสมพันธุ์เดือนกว่าแล้วใบก็อยู่นี่กับบ่รู้ว่าตัวใดผมเอามาให้เบิ่งรายละเอียดให้พี่น้องโทรมาถามผมโลดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกันยากกับทั้งสิประชุมทั้งเก็บเงินฌาปนกิจพี่น้องมันเตรียมบ่ทันครับอยู่นี่ละครับ
นั้นเตรียมบ่ทันเนาะ
บ่ว่าตัวใดเป็นของตัวใดนะครับรายละเอียด
<laughs> ครับเตรียมบ่ทันแต่ว่าถ้าพ่อใดหูบ่ครับตัวนี้
ครับ ก็ยังบ่ฮู้นี่ครับนี่ครับ
เตรียมไว้บ่ทันเนาะ
เตรียมไว้บ่ทันครับ
เอาครับตัวแรกครับเป็นงวดทับผ่าน1 เดือน
ครับ
เปิดราคาไว้อยู่ที่
49,000ครับ ลูกสองในท้องครับ
49,000 ลูกตัวที่2คันแม่นติดในท้อง
แม่นครับ
เด้อพี่น้องเด้อหมายถึงว่าในท้องนี่ครับมันติดเนาะครับเนาะ
ครับ
บาทนี้สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
สูงประมาณ140กว่าครับ45บ่ขาดครับ
สูง145บ่ขาดบัดนี้ผมจะพาเบิ่ง
ครับ
ลำต้นลำตัวเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะหน้าแดงจึ้งครึ่งนะครับนี่ งัวแม่นี่ โพนนะครับบางโพนบางเล็บนะครับพี่น้องเอาเล็บดีเบิ่งความหนาความย่นของเพิ่นเนาะครับเนาะใส่ได้ครับผลเรื่องยาวอาลาดนมมีติงบ่ครับ
คือว่า
มีอยู่ครับนั่นพี่
มีติง
มีติงนะครับเด้อ
มีสองติงครับ
มีสองติง
ครับ
บัดนี้ขาเล็บ โอ้แดงหนังหนาเด้อตัวนี้เนาะ
ครับเป็นงัวหนังหลาย
เป็นงัวหนังหนาหนาเด้อพี่น้องหนังหนาบันท้ายเด้อครับเด้อ
หนังหนาเป็นงัวโคน
ขาตรงหนอกตั้งบันท้ายยกยกจักน้อยครับบันท้ายเชิดดีเล็บฝ้อยหางอ้วรวดดีครับแม่นี่ฝ้อยหางงามเนาะครับเนาะ นี่ครับมาเบิงนี่ก้นๆเพิ่ง เบิงมาด้านนี้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องเบิง รอบๆตัวนี้จักหน่อยนะครับเนาะหลังจากหูประวัติเพิ่นแล้วนี่ครับด้านนี้ บ่มีเปียวบ่มีด่างบ่มีหยังเนาะ
ครับ
นี่ครับบ่มีเปียวบ่มีด่างบ่มี ห้อยตอกห้อยตุ่มผมสิย่างอ้อมมาด้านนี้อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมสิย่างอ้อมถึงหัวมาทางนี้พี่น้องเบิ่งน้ำ โอ้หลังสี่เหลี่ยมไหมเนาะพี่น้องนี่โอ้แม่นี่ พวกเราคนก็ว่างัว ดูหมูไหม นมดีเด้ครับนมดีแค่ไม่ติงนิดหน่อยติปินิดหน่อยเด้นมดีดี หัวนมดีนี่ครับบรรทายเชิดดีครับราคานี่ เกษตรกรได้ดีนะครับเด้อ
เปิดจ่อๆ49,000ครับ
เปิดกันจะจ่อ
ครับ
49,000ครับนี่เขาเพิ่นไปเป๋มูนี่ให้ลูกดีดีได้นี่ อ่ะนี่ตัวแรกผ่านไปนะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งตัวที่2ครับ ครับมาเบิ่งกันตัวที่2ครับขานี่ก็แดงจึงครึ่งคือกันนี่ครับบัดนี้ แม่นี่ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับเครื่องเพชรดำติดบดมาหลายครับพี่น้อง มีปานสีทองอยู่ดูกสวงแม่นี่สูงหลายปานใดครับ
สูงประมาณ140กว่าครับ
เอามี140ขึ้นเนาะ
145 46บ่ขาดครับ
บ่ขาด45 46% เด้เนาะแม่นี่
ครับ ครับ
เปิดราคาไปหลายปานใดครับ
แม่นี่เปิดราคาอยู่ที่52ครับ รับประกันท้องครับ
52,000
แม่นครับรับประกันท้องคือว่าจำได้ว่าช็อกโกแลตได้2 เดือนฟ้าเนาะ
โอ
ค้รับ
เอาบัดนี้พี่น้อง
ครับ
นี่คือตัวรับประกันทองนะครับเด้อ
แม่นครับ
เอาสุกมาทางนี้บ้างครับ
ครับ
<laughs> มาเบิ่งด้าน
มันงัวมันหูหลายมันบายกับบ่นั่นแม่ครับเบิ่งนะครับ
โอ้ครับ ทองกับช็อกโกแลต
ครับ
รับประกันทอง
รับประกันท้องตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้รับประกันทองเปิดไปในราคาอีกทีนึงครับ
ครับ 52ครับ
52,000
แม่นครับ
สูงมี145แน่นอนแม่นบ่
บ่ขาด145ครับ45บวกอีกต่างหากครับ
ครับผม บัดนี้ในทองตัวที่ใดครับลูกเพิ่น
ลูกสองในท้องครับ
นี่พี่น้องลูกโตที่2ในทองนะครับเด้อ
ครับ
เพิ่นขี่โชว์ครับก้อนขี่แก้นดีลักษณะแบบนี้สุขภาพดีครับขี่บ่เหลวขี่บ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างมือลึงเห็นเงาอาลาดเด้อครับเด้อนี่แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักอีกแม่นึงครับสีแดงจึงคือครับเครื่องดำๆจังซี่ครับนี่ งัวงามๆครับราคาพ่อสื่อพ่อต่อเอาดิพี่น้องเนาะ ติดโบเต็มพิกัดครับแม่นี่ตัวที่2ครับไปเบิ้งตัวที่3ต่อเลยเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ้งตัวที่3ครับอันนี้ก็แดงจึงครึ่งคือกันครับ มีแต่งัวแดงๆครับตัวนี้โพนเลิกนี่ครับนี่ได้เบิ้ง ท้องสร้างอ่างดีนี่ครับเขาตำราแล้วครับกินยาดีให้ลูกงามว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะแม่นี่ขอราคามาก่อนเลยครับ
ขอราคา55ครับ
55,000 เอาครับ55,000ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับแม่นี่
ครับ ความสูงกับประมาณ145บวกลบอีกต่างหากครับ
อ่ะ มี145เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ขอบตาดำขอบหูดำนะคะมีเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นมก็ชัดเจนแล้วครับบ่มีติ่งเนาะ น้ำใต้น้ำล่างคว่ำหนาคว่ำย่นครับเบิ่งเอาครับเงาอาดหลาดนี่ครับพุ่นน่ะสภาพเล็บสภาพแข้งสภาพขาเอาดีมากสุดโตอยู่เนาะ
ครับ ครับ
บันท้ายลำลามครับนี่บันท้ายเลิก มันสิเป็นงัวขาตรงนอกตั้งครับบันท้ายเชิดๆนะครับนี่ แม่นี่ท้องบ่ครับนี่
ผ่านเดือนกับหาหรือว่า6มื้อเนี่ยครับ
อ้าว
รายละเอียดโทรหาผมสอบถามรายละเอียดได้ครับ
ครับงัวแม่นี่คือทับพานในซื้อด้วยครับเด้อ
ครับ
ทับพานแล้ว1 เดือนเนาะ
ครับ
ใบเบอร์หลอดมิสุโต
มิสุโตครับ
<laughs> แต่มื้อนี้หมอลำสงัดเพิ่น ภารกิจหลาย
ยากบักคัก
เพิ่นเป็นกรรมการหมู่บ้านเป็น อันนี้เพิ่นก็เลยยากเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยยากแน่จังหน่อยเพิ่นเลยฟ้าว ผมก็มาแต่เช้าแน่จังหน่อยครับ อ่ะนี่ครับนาเชิดดีแม่นี่เนาะ
ครับ
ในราคาอีกทีนึงครับ
เปิดไว้55ครับ
55เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ตัวที่3เนาะ
ครับ ครับ
ตัวที่4ยับมาเห็นบ่
ครับ
<coughs> ครับยับมาใกล้ๆกันเลยครับนี่ <coughs> ตัวที่4ครับโอ้แม่นี่เบิ่งนมกับโบดตัวนี้แม่
อันนี้โบดคักครับ
ติดหลายครับเนาะ
แม่นครับ
ขอบตาขอบหูหนาขาครับนม
ครับ
โบดพร้อมแม่นี่ราคาเปิดไปร้านเลยครับเนี่ย
ราคาเปิดไว้อยู่50,000ครับ
50,000เพียง
50,000เพียงผสมไว้แล้วอีกต่างหากครับ
ผสมยังไงครับโหบ่ จำได้บ่
มันสิมีฟอร์ตินอนมีเนี่ยอยู่นี่ครับนี่
เอาเป็นอันว่าเลือดลอยเนาะ
รายละเอียดแม่นครับแม่นครับ
เป็นอันว่าเลือดลอยเพราะว่าเฮาเตรียมบ่ทัน
ผมเตรียมบ่ทันหาบางเทื่อบอกไปแล้วบัดยามนั้นไป
ง่วง สิลืม มันสิบ่ถูก
นั่นมันบ่แม่นมันบ่ถูกเพิ่นสิว่าผมตั๋วอีกต่างหาก
เพราะว่าง่วง กับพึ่งมาเตรียมบ่ทันคนกับฟ้าวน้ำแน่
ครับ ครับ
หูแต่ราคาก็เอาเท่านั้นพี่น้องเนาะแต่ว่าใบเบอร์หลอดว่าตัวเนี่ยตัวที่4นี่ทับอีหยังไว้
ครับ ตัวที่ 4ครับ
โบเต็มพิกัดที่ครับแม่นี่โบเต็มพิกัด
มีครบ ครับ
อันนี้ก็ทับไว้เดือนท่านพ่อเดือนไปครับผ่านรอบไป
ก็คืองัวทุกตัวนี่ก็คือมีแต่ผ่านรอบทุกตัวแต่ว่าบางเทื่อพี่น้องจังประสบการณ์เนี่ยพี่น้องที่เอาไปก่อนเนี่ยบางเทื่อผ่านเดือนหนึ่ง
ผ่านรอบมัสโต
2-3 เดือนเพิ่นไปตรวจว่า5-6 เดือนก็มีจังซี่นะครับ
ท้องก็มีติ
แม่นคือบางเทื่อการจับสัตว์นี่เพิ่นเอา
เออ
ใบนี่เพิ่นเอาใบจับครั้งสุดท้ายให้เด้
เออครับผม
ขึ้นหัวลูกนี่เพิ่นก็มาทับบัดตอน รอบสองรอบนี่เพิ่นบ่ใบนั้นให้
เออ
มันติดแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
ครับครับ โอ้ตัวนี้ความสูงกับประมาณนี่แหละเนาะ4ขึ้นเนาะ
บ่ขาด149 150ครับแม่นี่
โอ้ตัวนี้
แม่นครับ
บ่ขาด149 50ครับ
ครับ
ลบเล็บดีเนาะ
ครับ
ครับ นี่ตัวที่4เนาะ
ตัวที่4ครับ
บัดนี้ไปพาเบิ่งตัวที่5ครับ ครับมาเบิ่งกันตัวที่5ครับไม่หิมสร้างครับ โอ้แม่นี่ความสูงก่อนรถครับนี่ใหญ่คักสูงคักครับพี่น้อง60มีแท้
นี่แท้ครับ <laughs> เบิ่งเลยครับ
พุ่นนะครับเขี้ยวเอื้อง เซ้ยเลยครับคุณดีตลอดงัวใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้คุณเชื่องครับ ขอบตาดำขอบหูบ่ดำครับ มีปลายคลิปดำๆน้อยๆเนาะ
ครับ
ติดโบสแต่ว่าหน้าขาดำด้วยครับบัดนี้แม่นี่ ความหนาความย่นลึงเงาอาดหลาดครับสูง160แน่นอนครับ
160บ่ขาด
บ่ขาดหรอกครับ 160แต่ว่าเครื่องอมด้วยครับแม่นี่บัดนี้
160 แม่นครับ แม่นครับ
เครื่องอมโค่นหางใหญ่ครับ <laughs> สูงครับสูงแน่นมมีผมเห็นอยู่นี่ติ่งหนึ่งครับเป็นเม็ดข้าวโพดออกทางขางนะครับเนาะ นี่ครับนมมีติ่งหนึ่ง สภาพลงสภาพเล็บสภาพหางไฟหางงามครับง่วใหญ่ ง่วใหญ่สิเล็บดีแท้ๆวะ โอ้ บันท้ายเฉิดเพอเวอร์เลยครับหนายก หนานุ่นตูนสวดครับแม่นี่ หูกับเพียงปากเนาะ
ครับ
โค้งสางใหญ่ๆครับดูกใหญ่ๆสิครับ เปิดราคาไปหลายไหนครับนี่
เปิดราคาไว้69ครับ ครับ
69,000ไม่พี่น้อง
คือ ลูกสองถามมันติดได้เนี่ย <laughs> ถามมันติด
ขันมันติดลูกตัวที่สอง
แมนครับขามันติดลูกตัวที่สองครับ
ครับพี่น้อง สูง160บวก
ครับ
เปิดราคาไป 69,000ขั้นโสวติด
ครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
อันนี้ก็ทับเลือดลอยขึ้นกันเด่นบ่
ทับเลือดร้อยคือกันครับ
นี่ครับพ่นอ่ะป๊าด
ครับ
<laughs> บ่มีดีดมันอย่างเลยจับคุณดีคักนะ
ครับ
คันแม่นงัวบ่คุณบ่เชื่องนี่จับหางดีดดงก่อนเด้ เบิ่งสูงคักสูงแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งหนานุ่นๆตูนๆสดๆครับ ลำโตเง่าอาดลาด <laughs> สูงมี160บวกแน่นอนนะครับเบิ่งหางเบิ่งเล็บได้อพี่น้องเด้อ69,000เด้อครับงัวตัวนี้ทับไว้ผ่านจากรอบแล้วครับเนี่ย
ผ่านเดือนกว่าครับเพิ่น
ตัวโอ้ตัวนี้
จำได้ว่าอาปาเช่ครับ
ฮะ
ผสมพออาปาเช่
โอ้ทับเจ้าอาปาเช่
แมนครับ
นี่ครับแม่นี่ขาตรงหนอกตั้งนี่ครับงัวใหญ่โอ้ เป็นตาลูกงามเนาะ พี่น้องหางัวแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักแม่ใหญ่ๆสูงๆสิครับราคา พ่อต่อเอาครับ 69,000พี่น้องทับอาปาเช่ไปให้ติดบ่ติดบ้านหูครับ
ครับ
ขั้นแม่นติดลูกตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ
ตัวที่สองในท้องครับ
นี่ครับโอ้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง นำมาฝากทุกคลิปทุกตอนทุกครั้งครับงัวใหญ่สิครับมี160ขึ้นทุกคลิปครับพี่น้องอยากได้งัวใหญ่ราคาเบาสูงๆสิครับ หมอลำสงัดนะครับเด้อ ครับตัวต่อมานี่
โตมานี่โตนี่โตหลุดจองสองเทียแล้ว
สองเที่ยวบ่
วันนี้เที่ยวสุดท้าย ผมยอมขาดทุนให้พี่น้องเลยครับ
คลิปนี้
คลิปนี้ทันกับทัน
คลิปนี้ย่อมขาดทุน
แมนครับยอมขาดทุนให้พี่น้องเลยครับ
คลิปงวดตัวนี้เปิดมาสองเที่ยวได้พี่น้องเด้อตัวนี้เที่ยวที่สามครับ
เปิดมาสองเทียแล้ว ครับหลุดติดจองพี่น้องทั้งสกลนครครับ
เว้าเลี้ยงสีนี่เพิ่นนี่แดงก็ซ้ำก็มู
ครับ
แต่ว่าเขาเพิ่นหันบ่สามัคคีกันครับ
ครับ
เขาหนึ่งลงเขาหนึ่งออก
ครับ
เป็นง่วงพี่เอกลักษณ์ครับจำง่ายครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงแกมมูก็จำง่ายครับลงไปน้ำมูนี่นมดีลึงดีทองโพนงามตัวนี้เล็บใส่ได้ด้วยครับนี่ ครับเป็นง่วงคุณหนึ่งเชืองอีกตัวหนึ่งครับ คลิปนี้คลิปที่สาม ราคาขาดทุนราคาอะไรครับเนี่ย
55พร้
55,000
อมส่ง
นี่
55พร้อมส่ง
55,000พร้อมส่งครับ
ครับพร้อมส่ง
บ้านนี้ ถามความสูงอีกครับรอบนี้สูงหลายไหมครับแม่นี่
150บ่ขาดครับ
150บ่ขาดพี่น้อง
แม่นครับ
สูง150บ่ขาดครับ
ครับ
55,000เป็นงัวขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำเป็นงัวโบดมาหลายดิครับ
ครับ
สีแดงซ้ำก็มู ขั้นพี่น้องบ่ตีว่าเขามันเป็นคนละทางบ่มีปัญหาหน้านุ่นตูนสวดครับอ่างน้ำใต้น้ำลางโค้มเลิกโค้มหนาโค้มยุ่ยโค้มหย่นของเพิ่นนะครับเด้อพุ่นน่ะ โพนดี ตัวนี้กระทับไปเลยเห็นบ่
ทับใบคือกันครับ
ทับไปคือกัน
พริกแดง
ตัวนี้ทับพริกแดง SK581 เนาะ
ครับ ครับ
ตัวแม่นบ่ก่อนผมก็ลืมได้ล่ะ
โอ้แต่ว่าพริกแดงผมก็บ่ได้ไป
แต่ว่าพริกแดงพริกแดงครับเอา
ใส่ใจรายละเอียดแม่นครับ
ศึกษี SK ตัวใดท่าน
แม่นครับ โอ้แต่ว่าพริกแดง
55ครับ
ครับ
ไม่เอ็มนี่คลิปที่3ด้วยครับบัดเนี่ยคลิปที่3นี่พี่น้อง ท่านกับท่านล่ะครับบัดเนี่ยเปิดราคาย่อมขาดทุนเพราะว่ามันหลุดมาจำมา2เทียแล้ว
ครับ ครับ
เท่นี่คาดว่าสิบ่ให้หลุดส่งให้พร้อมเลยครับ
พร้อมส่ง
55,000 พร้อมส่งครับ
55,000 ครับพร้อมส่งครับ
นี่เอาพี่น้องซื้อไปเบิ่งลูกมัน
ครับ
เขามันบ่งามก็จริงอยู่ครับแต่ลูกมันอาจจะงามแต่ว่าสีนี่เก่งกว่าหมู่นี่ครับเจ้านี่
ครับ สีเก่งกว่าหมู่หนังก็หลาย
โบดกระหลาย
งามแม่นครับ
หนังก็หนาดี
ครับ
พิษแต่ว่าเขาเพิ่นซื้อครับ
ครับ
ผู้ที่เอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นนอนเป็นแนวด้วยครับเด้ออ่ะเบิ่งพิจารณาเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ครับไปเบิ่งโตต่อไปด้วยครับ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับโตสุดท้ายของหมอลำสงัดนะครับเนาะ ตัวนี้หัวเหยียบหลุนนี่พี่น้อง
หัวเหยียบโล้นครับ
หัวเหยียบโลนหัวเหยียบหลุนครับ
ครับ
แม่นี่เอาความสูงก่อนเลยครับนี่
เอาความสูง142 43ครับ
142 43ครับเบิ่งผ้าลักษณะก่อนเนาะเบิ่งผ้าเบิ่งลักษณะก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
โค่นหางใหญ่
ครับ
อวบ เครื่องดำ
เครื่องดำ
แต่ว่าพี่น้องแม่นี่สิมีหมอง อันนั้นเด้มันพอเป็นลำปีเด้พี่น้องนี่
มีตำหนิแม่นครับลำปีเป็นตะปีแรกครับอันนี้มันเซาแล้วเพียงแต่ว่าเซลล์หนังมันบ่ทันได้หุ้มกัน
มันสิเศร้าไปครับนี่ โอ้นี่ครับพอเป็นลำปีได้ไหมนี่
ครับ แม่นครับ
เอาน้ำใต้น้ำล่างลึงเห็นชัดเจนนม
แล้ว ก็งัวตัวนี้ก็ท้องอีกต่างหาก <laughs> ท้องอีกต่างหากเลยครับแล้วตำหนิที่สิบอกพี่น้องก็คือ
งัวท้องครับเนี่ย ตัวไหนครับ
มันท้องแล้ว มันได้ขายับออกลูกแล้วมันบ่ยับก็คือก็ขายราคาตำหนิพี่น้องเอาไป
โอ้
รักษาเอาไปพาเนี่ย 3,000 4,000 พี่น้องก็ได้ของดีแล้วของที่นะครับ
เมนี่ไม่คาใดครับคาใด
ขาซ้ายครับ
โอ้เนี่ยคานี่บ่
ขาซ้ายขาหลังครับ
มันเป็นหยังมันทกบ่ โอ้เนี่ย
นี่มันยับนั่นครับ
โอ้ครับ
คืองัวตัวนี้เพิ่นบอกว่าเวลามันออกลูกนี่มันบ่เป็นหยังเด้แต่ว่าเวลามันตั้งท้องมันนี่เป็น
เดี๋ยว
งัวเรากอนี่ไหมครับมันที่เป็นจังซี่แต่พี่น้องยอมรับได้ก็
แล้ว เก่า
ผมจะขายถูกๆไปให้พี่น้องแหม
เออ
ครับ
ขั้นพี่น้องว่ายอมรับได้ว่าเอาไปเบิ่งลูกมัน
แม่น
ตัวนี้ท้องรับประกันหรือบ่
ท้องรับประกันครับ
ท้องกับพ่อใดครับตัวนี้
ท้องก็พอบัก68 เชฟ68 ครับ
โอ้ท้องกับ KF68 ครับ
ครับ
<coughs> เอาครับแม่นี่หนังหนาดีด้วยครับเด้อ ห้อยเป็นละปีกำลังสีเศร้าแล้วก็มีขาไส้มันยับ
มันยับ ครับ
น้ำบือเรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงเนาะ
ครับ
หัวเหยียบลุ้นครับ
แม่นครับ
ติดเครื่องดำมาเต็มพิกัดที่กัน
ครับ
เปิดราคาไปแล้วเลยครับ
เปิดราคาไว้47พร้อมส่งครับนี่
47,000 พร้อมส่งไหม
พร้อมส่งครับ
ราคายางโก้เลยพี่น้อง
ครับ
ขายตามตำนี้เนาะ
ขายตามสภาพตำหนิครับแม่น
นี่พี่น้องขามันสียับอยู่จุ้งย่างจักบันครับ
ครับ นั่นมันก็ซ้ำนี่ครับ
นี่พี่น้องนี่นี่ นี่
เพราะว่างัว
นั่นครับ ขามันยองยองทกทกยองยองเลยพี่น้องเอ้า
กับงัวอยู่นี่มันบ่ค่อยได้ย่างนะครับมันเลย
ขั้นภูมัก อยากได้รับได้ลักษณะนี้ด้วยครับเด้อเอาไปเบิ่งลูกมัน
แม่น ครับ
ก็เอาในราคา40เท่าไหร่ก็ครับ
47ครับพร้อมส่ง
47แม่นี่เลี้ยมโตดีนะครับแม่นี่เลี้ยมโตดีเสียแต่เพิ่นขายับ กับมีหมองว่าอีกห้อยเป็นลำปีแต่ว่ากำลังเศร้าหนังกำลังสีหุบเนาะ
ครับ
หัวนี่สิอยากลุ้นมันนี่พี่น้องนี่สิเป็นงูหัวลุ้นมันนี่ลูกออกมาบ่เนี่ยนะครับหัวอาจจะลุ้นนี่ครับนี่
โอ้ยลูกแรกเพิ่นว่างามคือหยังนี่ครับ
แผ่นหลังดี ลูกในท้องตัวใดครับนี่
พริกแดง
บอกว่าตัวที่เท่าไหร่
โอ ตัวที่สอง
ตัวที่สองอ่ะพี่น้อง
แรกตัวแรกพริกแดงตัวที่สอง68ครับ
ตัวที่268เพิ่นว่า
แม่นครับ
มันม่านนี่มันสิทก แต่ขันออกลูกแล้วเศร้าทกกันบ่
นมไข่
เศร้าหยับ
ก็บ่รู้ว่าสิจักเดือนนมไข่
เจอน้ำไข่แล้ว
<laughs> แม่นนมไข่แล้ว
อ่ะพี่น้อง
ประมาณ บ่ขาดดอก 3-4 เดือน5 เดือนครับ
ครับคันรับได้กะตัวนี้เด้อครับราคาเบาอ่ะ
ครับ
หรือราคามือใหญ่ๆหมู ที่ผ้าเบิ่งมามักตัวใดก็โทรถาม
ครับ
อยากฮู้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ โทรมาถามหมอลำสังกัดนะครับเนาะตัวใดให้ข้อมูลบ่ครบโทรมาถามเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
ทุกตรงทุกโตรับประกันกันให้เมื่อสุดโตส่งให้พร้อม
ครับ ครับ
โทรมาต่อรองกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ ปิดคลิปอยู่นี่เนาะหมอลำเนาะ
ครับเอาอยู่นี่แหละครับ
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ผมอนันต์ออนทัวร์หมอลำสังกัดสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ